ครับ สวัสดีครับ ผมภานุส่งศรีครับ จากสำนักงานป่าตองประกันภัยจังหวัดภูเก็ตนะครับ อ่าเราดำเนินธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับ โดยเป็นตัวแทน สำนักงานประกันวินาศภัยนะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับดำเนินงานในเรื่องของการดูแลสัญญาประกันภัยนะครับ ให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรายเล็กรายใหญ่ รายย่อยและรายบุคคลนะครับ เรามีความเชี่ยวชาญในด้านของประกันภัยในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ประกันที่เกี่ยวกับธุรกิจทั้งระบบนะครับ เรามีลูกค้ากว่า หนึ่งพัน รายต่อปีนะครับ แล้วก็มีงานเคลมผ่านมือมากว่าหลายร้อยครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความชำนาญในทุกมิติที่จะดูแลลูกค้าแบบมืออาชีพนะครับ ในส่วนตัวแล้วผมก็สำเร็จ นิติศาสตร์บัณฑิตและนิติศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ ก็จบกฎหมายมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูแลลูกค้าในแง่ของนิติกรรมสัญญาเป็นหลักนะครับ ดูแลความถูกต้อง ดูแลสิทธิเรียกร้องให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ เรียกร้องสิทธิต่างๆให้ลูกค้าแทนทั้งหมดนะครับ นี่คืองานของเรานะครับ เราไม่ได้เน้นยอดขายแบบแบบเจ้าอื่นๆนะครับ ของเราเน้นดูแลแล้วก็เน้นให้ลูกค้าได้งานคุณภาพเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมีปัญหาในเรื่องประกันภัยหรืออยากสอบถาม หรือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือไม่เป็นลูกค้านะครับ ยินดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สอบถามมาได้ครับผมครับ